เลยไม่ได้ยากจน จนเราทำไม่ได้ฮะ นะครับแต่การประกอบต้องเข้าใจอาก้านี้มันซับซ้อนมันมีอะไรนะเต็มไปหมด ถ่ายได้อะไรมันเยอะมากนะฮะที่ว่าจะประกอบทิ้งไม่ยากแต่บางคนเห็นก็ ก็กลัวผมไม่ไม่เอาแล้วมันเยอะเกินอะไรก็ไม่รู้อะไรมากมายก่ายกองขนาดนั้น นะครับแต่ไม่ใช่ครับมันก็อย่างนี้แหละไม่ ถ้าเราเข้าใจแล้วมันจะง่าย ครับเดี๋ยวต้องลองดูกันว่ามันยิงปกติป่ะ แต่ถ้ามันใส่ไม่หลุดนะฮะ ทุกอย่างมัน perfect มันก็จะทำงานได้ปกตินะครับ ครับแล้วก็ใส่นี่ฮะนะอันนี้คือฟันเฟืองของเขานะฮะเขาจะทำมาพอดี นะครับอ่าใกล้จะเสร็จแล้วนะครับประกอบ ประกอบเสร็จแล้วก็จะทดสอบยิงแล้วก็จะประกอบให้เลยผมก็ทำคลิปนี้ยาวนะครับผมตัดต่อนะเพราะทำมันรวดไม่ได้นะครับเพราะมัน <laughs> ติดขัดหลายอย่างที่มันไม่ออกดึงไม่ออกอะไรโอ้มันไม่ใช่ง่ายนะฮะที่เราทำเบื้องหลังนี้ ใช้เวลานิดหน่อย แต่อยากให้ลูกค้าหรือว่าท่านทุกท่านนะฮะที่เล่นบีกันถ้าเป็นเจอรุ่นนี้เนาะอาก้าหรือต่างรุ่นต่างมันคล้ายกันหรือเปล่าเราก็ต้อง ลองทำดูถ้าเหมือนกันก็จะง่ายเลยครับเนาะ ก็ให้เป็นความรู้นะครับผม แล้วก็ฝากติดตามนะครับเราจะมีคลิปดีๆคลิปสินค้าอะไรของเราเราจำหน่ายไม่แพงด้วยนะฮะมี option ด้วยนะฮะที่ผมจะลองดู ต้องใส่สปริงด้วยนะฮะ สปริงก็ใส่เข้าไปเนี่ยตรงนี้ตรงๆเนาะสูบเขาอยู่ข้างในแล้ว ครับผมประมาณนี้ สปริง ตึกนะฮะกดแล้วก็ต้องมีอันนี้มันใหญ่หน่อย มันเล็กไม่ได้นะฮะ นี่ปุ๊บอ่าประมาณนี้เข้าไปปุ๊บ มันตรงๆนะฮะตรงแล้วหมุน ล็อกได้ ค่อนข้างจะนั่นหน่อยนะฮะ เออเป็นอะไรที่ต้องใจเย็นหน่อยใจเย็นไม่ค่อยดีนะ ใจเย็นไม่ค่อยดีโอ้ย ประมาณนี้นี่เรื่องเลยนะฮะ ในลงล็อกมันมีเกลียวนะประมาณนี้ สอบยิงดูก็รู้นะฮะ ถ้ายิงมันทำงานปกติถือว่าเมื่อกี้เราใส่ถูกนะถ้ามันยิงไม่ปกติก็ถือไม่ถูกนะ นะครับใส่สี่เหลี่ยมกันนะครับ ลองดูนะฮะ เห็นไหมมีปกติ นี่รัว นะครับคือปกติ นี่คือผ่านนะฮะ ถือว่าผ่าน โอเคนะครับ ไม่ผ่านก็ไม่มีอะไร นี่เราก็ใส่ไปเลยฮะ ก็คือการใส่ก็เหมือนเดิมเลยย้อนกลับเนาะ อันนี้ก่อน นะที่เราล็อกมา ตรงนี้เนาะ เราต้องเอา ที่เข้าตรงล็อกของเขานะฮะ มันเป็นการเกี่ยวสายนะเนาะ สำคัญนะ ก็ทำ ให้ทุกท่านนะครับเนาะกับลูกค้าด้วยนะฮะที่ ก็รับปากแล้วเนาะต้องทำให้แต่ไม่รู้ว่าทำได้หรือยังนะแต่ถ้ายังไม่ได้ทำหรือว่ายังเล่นอยู่ยังไม่เสียก็ ก็สามารถเล่นได้นะฮะ นี่ต้องอยู่ข้างหลังนะฮะ ก็สามารถทำได้แล้วเสียขึ้นมาก็ซ่อมได้นะ มันก็ไม่ยากครับ แต่ต้องเรียนรู้ทุกคนต้องเรียนรู้ คงมันต้องทำด้วยตัวเองอะ ถ้า <laughs> เราไม่ทำด้วยตัวเองมันก็ ไม่ได้นะครับผม นี่ผมก็ต้องทำด้วยตัวเองนะเนี่ยที่ทำเนี่ยไม่ใช่ว่า ต้องไปให้เขาบอกหมดก็ไม่ใช่ แต่ยอมรับบางทีผมก็ผิดผิดถูกถูกเลย โอเค นี่ก็เข้าไปเลย นะครับประมาณนี้ บางที ให้สายมันนั่นระวังสายมันขาดด้วยนะ สายมันหย่อนๆเลย คือประมาณนี้สายเขาอยู่แถวนี้ ครับนี่เขาเข้ามามันจะลงล็อกของเขาพอดีนะนะฮะ นะที่เรา ใส่ไปเมื่อกี้เนาะนี่ฮะ ลงล็อกกัน นะฮะนี่ นี่ครับจะมีล็อกของให้ที่เราดึงมาเมื่อกี้ นี่ตอนเราการแกะก็ไม่ได้เสียอะไรไหน โอเคนะครับ นี่เราก็มาใส่ตัวนี้อ่าไปละตัวนี้สำคัญนะฮะตัวนี้เราต้องเอามาสุดนะฮะผมผมจะเอาไปสุดเนาะ รู้สึกว่าจะเอาฟึบ ดูก่อนนะเออมามามาสุดตรงนี้ สุดด้านหน้าเออไปสุดด้านหน้านะเป็นเกี่ยวเกี่ยวกันล็อกอะไรสักอย่าง ล็อกมาปรับหมดนะฮะนี่เราก็เห็นเป็นอย่างนี้อืมเห็นไหม ประมาณนี้ นะครับเคี้ยวสุดท้าย นะครับตัวนี้เลย นี่ ล็อกของเขาเนี่ย ที่เราต้องแยกไว้นะถ้าคนยังมือใหม่เนาะ เราก็ล็อกเนี่ย นะครับผมประมาณนี้ ไปก่อนนะ ตรงนี้ นะครับ ก่อนนะต้องประมาณนี้ เนี่ยจะลง ใช่ แป้งต้องลงล็อกเนี่ย ตรงนี้เออเนี่ยมันทำได้มาเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะจะลงล็อกอย่างนี้นะทางนี้น่าจะถูกต้องนะฮะ ถ้าใส่ไม่ถูกมันมันจะปรับโหมดไม่ได้นะฮะ ก็ต้องต้องศึกษาด้วยเนาะ คือปรับโหมดไม่ได้คือที่เรานะมีมีล็อก ล็อกไอการทำงาน แล้วก็โหมดกลางนี้ auto โหมดล่างเป็น semi auto นะฮะ เขาจะเป็นอย่างนั้น นะครับประมาณนี้เนาะมันจะปรับเงี้ยหมดนะฮะ นะครับจุดเนี้ยปรับได้ ปรับสามโหมดโอเคนะฮะ อันนี้ก็คือ เราต้องเอานี้มาใส่ แล้วก่อนไม่ใช่ตัวนี้เออ ตัวนี้นะครับตัวนี้มันจะเป็นเกลียวนะฮะ เนี่ยมันจะมีของเขาเลย เออเนี่ย เนี่ยขึ้นมาสุดเลย ครับเนี่ยตอนขั้นตอนนี้ก็บางทีก็ยอมรับว่า ต้องใช้ประสบการณ์มากๆเลย ครับตรงนี้อ่ามันจะเป็นเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยอยู่ข้างบนเลยเนี่ย เราใส่เข้าไปเนี่ยตัวนี้ จับให้มั่นนะฮะ ครับใส่ไป ครับไกล นะครับ ตัวนี้แหละสำคัญ ครับแล้วก็ต้องง้างมาด้วย ยอมรับว่าหลายขั้นตอน ไม่ <laughs> ง่ายเลย ก็ใช้เวลานะฮะ ครับผมนี่ครับเห็นไหม ใช่ โอเค อ่า เออนะฮะก็เข้ามา นะครับทำได้ละ อย่าให้หลุดนะครับถ้าหลุดก็จบเนี่ยไม่ได้ เข้ามา อืม ก็ถือว่าสนุกดีครับผมก็แต่ต้องใจเย็นนะนะ <laughs> ทำวันนี้ใจร้อนไม่ได้ คือถ้าใจร้อนก็ทำไม่ได้เห็นไหมได้ละเห็นไหมหมดเนี้ยตรงเลยเนี่ยคือเราปรับได้ แล้วเราก็มาขัน ตัวนี้นะ มันจะเป็นเหลี่ยมแบบนี้นะ เหลี่ยมปุ๊บนะ นะครับปึ๊บเห็นไหม แล้วก็ เอานี่มาขัน อยู่ที่ นี่ฮะของเรา นะครับคือมันล็อกที่นะฮะเป็นอย่างนี้ เข้าไปเห็นไหม